หน้าฝนแบบนี้คุณมีราวตากผ้าดีๆไว้ใช้ที่บ้านแล้วหรือยัง วันนี้ครับเราจะมาเสนอราวตากผ้าอลูมิเนียม SANKI นะครับที่จะมาครบทุกฟังก์ชันการใช้งาน มาพร้อมอุปกรณ์ที่หลากหลายนะครับด้วยวัสดุของเขาที่เป็นอลูมิเนียม เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยแข็งแรงทนทานต่อทุกสภาพอากาศ ไม่บิดงอง่ายนะครับ รวมไปถึงมาพร้อมกับข้อต่อที่เป็น เอ บี เอส มีความเงางาม แข็งแรง ทนทาน ไม่กรอบ ไม่แตกหักง่ายนะครับ มีกิมมิคเล็กๆตรงนี้ครับ มันคือหูเกี่ยวด้านข้าง ช่วยให้เราใช้งานตัวราวได้เต็มประสิทธิภาพ สามารถเกี่ยวผ้าที่เป็นขนาดชิ้นเล็ก หรือชิ้นกลางแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่ทำให้เราตากผ้าได้แบบครบถ้วนสมบูรณ์แบบจริงๆนะครับ ที่สำคัญครับ มาพร้อมเส้นราวอลูมิเนียมถึง แปด เส้น ไม่ว่าคุณจะตากผ้านวม หรือเสื้อผ้าต่างๆเนี่ยครับ ชุดเดรส หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ เรียกว่าสามารถตากได้ครบจบในตัวเดียวเลยนะครับ มีล้อเลื่อนสามารถลากไปตรงไหนก็ได้ สามารถล็อกได้ด้วยนะครับ เบา น้ำหนักเบามาก ไม่เปลืองแรงเลย ขนย้ายสะดวกมากๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้ที่สำคัญสุดท้ายนะครับ ผมมีตัวหนึ่งฟังก์ชันนะครับ ที่แบบว่าจะตอบโจทย์ทุกการใช้งานนั่นคือห่วงเกี่ยวนั่นเองนะครับเขาแถมมาให้ที่ตัวราวนี่พลังแห่งการลม ดูผมผมก็รู้นะ อันนี้คือพลังไซโคลน ถ้าผมตากผ้าทั่วไปเห็นไหมครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นี่ ผ้าทำไมครับ มันจะไปกองรวมกันเห็นไหมครับ นี่สิ่งที่ได้ก็คือผ้าไปกองรวมกันเวลาไปตากเนี่ย มันจะเกิดกลิ่นอับ ผ้าจะเกิดกลิ่นอันไม่พึงประสงค์เกิดมานะครับ เนี่ยครับ นี่ขนาดแค่ห้าตัวนะครับ ถ้าไปกองกันสิบยี่สิบตัวที่เรากะกันไปนะครับ แต่ราวตากผ้าตัวนี้จะตอบโจทย์ทุกการใช้งานโดยที่ สามารถแขวนไว้ที่ห่วงเกี่ยวตรงนี้ครับ นี่เขาออกแบบมาเพื่อสิ่งนี้ให้แล้วนะครับ คิดว่าให้หมดแล้ว มันจะตอบโจทย์หมดเลยนะครับ เพราะว่าพอเวลาเราไปห่วงเกี่ยวตรงนี้นะครับ ผ้าสังเกตครับ จะไม่ไปกองรวมกันอยู่ในกระจุกเดียว เขาจะถูกยึดไว้ที่ตำแหน่งของคอเกี่ยวนั้นเลยนะครับ แถมมาให้ถึง ยี่สิบ ตัว สามารถเลือกตำแหน่งการใส่ตอนที่ประกอบได้เลยนะครับ เรียกว่าฟังก์ชันครบครันครบทุกองค์ประกอบนะครับ ถ้าใครสนใจราวตากผ้าอลูมิเนียมเมตรห้าสิบตัวนี้นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ตะกร้าด้านล่างเลยนะครับ